สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจ๊แดงกสิพาย่างตากหิมะอีกแล้วจ้า มื้อนี้ตกหลายหิมะงามๆเนาะจ้าเนาะ ไป ย่างเบิ่งรอบบ้านก่อนพี่น้อง รอบบ้านเจ๊แดงมัน ตกหลาย เบิ่งจ้ะ หลายคักซ้ำไหนเบิ่งดูพี่น้อง ปุ่นจ้าหลังบ้านเจ๊แดงเบิ้ง <laughs> ตอนนี้เต็มไปด้วยหิมะเนาะจ้ะเนาะ อยู่หลังบ้านได้นี่พี่น้อง หลายคักซ้ำไหนปุ่นอ่ะจ้ะ ปุ่น ปุ่นเบิ้ง ท่วมแล้ว เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย <laughs> งามไหม <laughs> จะฝ่าวเบื่อเด้อ เจ๊แดงว่ามันงาม เลยขยันทายช่วงนี้นาหิมะจ้า ก่อนที่หิมะสิละลายเหมือดไปก็มาทายก่อน เบิ่งดูสวนผักหน่อยเจ๊แดง ต้นผักอยู่ข้างนอก ตายหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย พุ่นน่ะต้นไม้ข้าง หัวข้างสวนก็ได้พี่น้อง เอ้ย ผ้ายางบาดนี่ พ่อใหญ่ต้องไปกวาดหิมะออกจากโรงมาจ้า ก็สิไปเป็นหมู่เพิ่นละบาดนี่ รอบบ้านเจ๊แดงเด้นี่ เบิ่ง เบิ่งอยู่อยู่อันหน้าบ้านด้วยนี่อยู่สวนหน้าบ้านเด้อพี่น้อง ตอนนี้ <laughs> เลาะรอบบ้านก่อน อืม <laughs> งามเนาะพี่น้องเบิ่งดู อดบ่ได้ก็ ออกมาถ่ายตอนหิมะตกตกดีละจ้า <laughs> งามเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบ่เบื่อดอก พูดน่ะ พ่อใหญ่เพิ่นมากวาดกองไว้ข้างๆจ้ะมันต้องกวาดออก กวาดออกตลอดเลย ถนนนี่รถเพิ่นก็มาไถออกจ้า เบิ่งดู หลายซ้ำไหนพ่อใหญ่เพิ่นกวาดกอง กองไว้กองไว้เนาะจ้ะ ต้องกวาดออกจากทางยาง พ่อใหญ่กำลัง ออกมา เดี๋ยวนี้เพิ่นย่างเพิ่นก็ต้องระวังพ่อใหญ่เพิ่นรู้ว่า มันเป็นยังไงแล้วล่มล่มแล้วก็ต้องระวังเลยล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องพาพี่น้องย่าง ย่างตอนหิมะตกตกนี่แหละ <laughs> เขาเจ้าออกมากวาดหิมะกัน นี่พ่อใหญ่ก็กำลังกวาดออก พูดนะกวาดออกกองไว้พี่น้อง ต้องกวาดออกทั้งสี่ล่ะจ้า เดี๋ยวคันเวลามีคนย่างมามาเมินลมนี่เขาก็ต้องเสียเงินเด้นี่พี่น้อง เราต้องกวาดออกตลอด มองไปทางไหนก็ขาวไปหมดแล้วจ้าตอนนี้ อ่ะพาพี่น้องย่าง ถ่ายไว้เดี๋ยวมันสิบ่มีให้ถ่าย <laughs> พูดนะ หัวข้าเจ้า สวน เพื่อนบ้าน ก็เต็มไปด้วยหิมะคือกันเนาะจ้ะ เจ้แดงอดบ่ได้ก็ลงมาถ่ายคือเก่าล่ะพี่น้องมันงามเว้ย <laughs> เธอจะสวยไปไหนพุ่นแล้วหิมะแม่ <laughs> ฉันอดใจไม่ได้ที่จะต้องมาถ่ายเธอ <laughs> พ่อใหญ่ต้องไปกวาดอยู่โรงมาออกอีกจ้า เพิ่งพี่น้อง อยู่สวนข้าเจ้า <laughs> งามเนาะจ้ะ โอ้ยเจ๊แดงก็ตาแม่นมักคักมักหิมะนี่ หิมะตกยังสี่มันกับว่าหนาวปานใดเด้พี่น้องแต่แต่ถ้าหิมะบ่ตกนี่มันหนาวนะ ปุ่นโอ้ยนี่หน้าบ้านก็เจ้าไหม ฮัลโหล คุณอายุสวนข้าเจ้าพี่น้องงามงามมันท่วมหมดเหรอ ท่วมต้นไม้หมดเหรอจ้ะ พี่น้องกะจ้าสว่าอีนี่มันคือท่าแต่งแต่หิมะแท้ช่วงนี้มันหนาหิมะจ้า อดบ่ได้ที่สิถ่ายพี่น้องเอ้ย งามเนาะ <laughs> อดบ่ได้จริงๆว่าจะไม่ถ่าย ว่าสิบ่ถ่ายคลิปหิมะนี่ก็ถ่ายคือเก่าล่ะจ้า อ๋อ อืม อืมพุ่นพ่อใหญ่กำลังย่างมาจ้ะ มื้อนี้อากาศเป็นยังซี่ล่ะพี่น้องครึ้มยังซี่ล่ะจ้า เพราะว่าหิมะมันตกเนาะ เมื่อวานนี่แดดออก แต่วันนี้หิมะตกจ้ะ ย่างระวังเด้อนี่พี่น้องเด้อเนี่ย เนี่ยต้องระวัง อืม รถ เบิ่งรถเข้าเจ้าจอดไว้ข้างนอกพี่น้อง <laughs> เวลาสิขับก็ต้องมากวาดออก
Vorsichtig.
นะ ไป ย่างตามพ่อใหญ่ เนี่ยทางนี้ทางเจ๊แดงย่างลัดขึ้นไปเฮ็ดงานจ้ะ ทางนี้ล่ะ ทางนี้ก็สิไปโล่งมา แต่กะทางที่เจ๊แดงย่างเล่นกับพ่อใหญ่ประจำเขาในปงในป่ากะทางนี้ละจ้า <laughs> เบิ่งพี่น้องรถเข้าเจ้า <laughs> อืม อืมนี่แหม่ ข้างทางนี่แหม่พี่น้องเบิ่งดู ท่วมไปหมดแล้วจ้า อืม โน่นน่ะพี่น้อง ท่วมไปหมดเห็นบ่พุ่นน่ะ บ้านเจ๊แดงหลังหน้าจั่วน่ะนะ <laughs> พ่อใหญ่สิไปย่างเล่นในป่าอีกมันได้เฮ็ดงานแล้วโอ้ ลูกสาวพ่อใหญ่กับหมู่ก็สิไปขี่ม้าเด้พี่น้องเบิ่งขนาดหิมะตกตกจั่งซี้ก็ได้โอ้ยแต่แม่นเขา บ่รู้จักหนาว
Ach, der Mann, der Mann kann nachher Video machen von uns in ihrer Lauftour. Ja, genau. Der Mann, machst du nachher Video, wenn wir Galopp, wenn wir schnell mit Pferd
ฮะ Ja?
und kannst nachher noch hoch Matteo und Joachim da oben Schlitten fahren dann.
Ja, ja. ควีนี่
Muss uns dann schicken.
Was? อืม สาวควีนี่แหม
Musst da so hochgehen, weißt du, der Mann, gehst da so hoch und wir galoppieren hier hoch.
อืม
Kannst du da gehen und dann Video machen von uns zwei mit Pferd, wie wir schnell.
Ja, ja. อืมเขาเจ้าสิขี่ม้ากันพี่น้อง
Mit Helm und Skibrille. Weißt Tipptopp.
หิมะตกหมดมือจ้ามื้อนี้หิมะตกหมดมือเด้อพี่น้อง นู่นบ้านเจ๊แดง
Sonst sollst du halt auch von hinten Video machen. Sieht vielleicht auch cool aus, von hinten Video.
เขาขี่มาเขาเสียเจ๊แดงเฮ็ดวิดีโอให้เขาจ้า
Wie ganz zu jetzt.
ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเจอกันไหมจ้ากับเจ๊แดงเดี๋ยวเจ๊แดงจะได้ไปถ่ายวิดีโอให้เขาเขาสิขี่มา แค่นี้เนาะจ้าสวัสดีจ้า